สปาร์คนาโน
ครับมันอยู่ในไหน
แล้วคน
เจ้าหน้าที่พยาบาลตรวจไม่เจอ
สีดำแดง ยี่ห้อยามาฮ่าสปาร์คสีดำแดง
ยามันอยู่ในถุงอะไรนะหรือว่ามัน
บอกครับมันอยู่ทั้ง
ผมไม่ได้เปิดเบิ้ง
บ่ครับบ่
อยู่ในถุงไอ้สีน้ำเงิน
หมอเขาบอกว่าตำรวจ
บอยอยู่กับผู้กอง
ไหนบ้างเหมือน
อยู่กับรุ่นห้าเหมือนบอ
ไหนบ้างเหมือน
มองแห้งรถ
อ๋อครับยาสปาร์คนาโนโดยผมเอาสิ่งของ ดู ที่ป้า ที่ป้าแต่ฝาก รถเจ้าอื่นแห้งเนาะใส่ แขวนไว้แฮนด์รถ
ยังสี่แม่หมอแกออกแม่
มันนายดีเว้ย
จังหวะโอ้ย มือที่สี่มือที่สี่
จะสุกแต่ละมาเด้อวันนี้ถึงรางวัลที่หนึ่งซะเถอะ
ไม่ใช่แหงมาผูกแขนให้ร้านนะ
เขาบอกไปอยู่ในจุดนั้น
เอาแม่วัดเอ้ยวัดมาทำไม
ไปงูมืด
เจ้าว่าเอาวัด
ดีใจไหมครับที่นั่น
ดีใจจ้ะ
คดีก็ มีป้ารับสารภาพแล้วครับว่า แกเอามาจากไหนจากไหน แล้วก็ผมก็ หลุดผมก็ไม่ใช่ว่าจะหลุดหรอกผมก็รอให้ตำรวจมาเรียกอีกครั้งหนึ่ง ว่าจะทำแบบไหนอีก จะเดินแบบไหนอีก แต่คนที่กักโควิดเขาก็รับสารภาพทุกอย่าง ว่าเขาเป็นคนสั่งมาแต่ไหนเอามาจากใคร ครับ
คือเขาสั่งมาโทรมาสั่งป้าอีกทีหรือว่า
ครับเขาโทรมาสั่งป้าอีกทีหนึ่ง ป้าก็เลยมาฝากผมอีกทีหนึ่ง
แล้วต่อไปนี้พี่จะรับฝากของไหม
ไม่ครับไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว ผมขอหากินกับเมียผมดีกว่า
ไอ้แบบเฮาบ่ได้ไปยุ่งตัวนี้แล้วเพิ่นก็ให้ความเป็นธรรมหนูนำแม่จ้าวันนี้ได้หมู่หนูก็ได้หากินแบบสุจริตบ่ได้ไปยุ่งแนวบ่ดีจ้าเลยดีใจแฮง เพราะหนูบ่เคยถือจังซี่จ้า อยู่อ้ายผู้ใดเอามาให้เจ้าแล้วเจ้าคือได้เอามาให้น้อง นั่นล่ะแล้วป้าก็ว่าเพิ่นฝากเพิ่นมา แล้วเจ้าฮู้บ่อ้ายบ่ฮู้ดอกหนู หนูก็ถามเพิ่นซ้ำนี่อ้ายแนวบ่ดีเฮาอย่าเอาเข้าโตเฮาเด้อเฮาเอาออกให้หมดบอกเพิ่นให้หมด จ้ะหนูก็บอกเพิ่นจังซี่บัดนี้หนูก็ย่างออกมาบ่ฮู้เด้อเพราะว่าหนูบ่ได้สุงสิงแนวหมู่นี้แหมจ้าแล้วแฟนหนูก็บ่ได้สุงสิงหมู่นี้จ้า แต่ คันฮู้เรื่องบ่หนูบ่ฮู้เรื่อง เพราะหนูมีหน้าที่คือขายปลา กับหาขายเองแบบเก็บผักเก็บมีแง่มดแดงขายเองหนูบ่ยุ่งตัวนี้แต่ถามว่าคำว่ากับแกล้งบ่ หนูก็บ่ฮู้ จ้ะ หนูบ่ได้ยุ่งบ่ค่อยอยากสนใจแนวบ่ดีเนาะ ปัจจุบันนี้หนูก็หากินแบบธรรมชาติ แล้วแต่หมู่เจ้าจะเล่นแล้วแต่หมู่เจ้าจะเสพหนูก็บ่ค่อยสนใจ
คือไม่ยุ่งเกี่ยว
แม่น